พอเรามีเป้าหมายอะค่ะ พอเรามีเป้าหมายว่าเราอยากเป็นใครอะเราจะอยากเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง อย่างไม่สิ้นสุดอะเหมือนคุณ เหมือนคุณ จะเป็นช่างตัดผมอย่างเงี้ย คุณก็ต้องมีเทคนิคในการทรงผมมันหลายทรงใช่ป่ะ ถ้าจะมาทรงเดิมอยู่งั้นแหละ ลูกค้าก็ไม่มาสิจริงไหมเพราะว่ามันก็ดีไซน์มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยเราก็ต้องเรียนรู้พัฒนาไปใหม่ๆ ทรงผมตอนนี้เขามีหลายทรง แล้วก็บำรุงผม อะไรอะยืดผมมีเดี๋ยวนี้มีอะไรนะ คาราตินเหรอ เออ พี่ก็ไม่ค่อยเข้าร้านทำผมเท่าไหร่ แต่มีเรื่องแต่มีเพื่อนเป็นช่างทำผมนะ ก็บอก เออ มันเรียนไม่จบไม่สิ้นเนี่ย เหมือนเพิ่มไปเรื่อยๆ เพิ่มข้างในตัวเองไปเรื่อย เพิ่มความชำนาญตัวเองไปเรื่อยๆเนาะ อืม นะคะ ปรับปรุงตัวให้เข้ากับสถานการณ์ อ่ะ ตอนนี้ช่างทำผมเนี่ย อยู่แต่กับสถานที่เดิมๆเงี้ย แต่เราไม่ออนไลน์ไม่บอกผู้คนเงี้ย ก็ไม่ ก็ ก็จะล้าละจริงปะ ถ้าเรายิ่งออนไลน์ด้วยบอกผู้คนด้วยว่าเรา เราเป็นร้านทำผมอยู่ตรงนี้นะ เราสามารถทำอะไรได้บ้างเงี้ย มันก็เหมือนดึงดูด ดึงดูดผู้คนนะ ใกล้ขนาดไหนคนก็ไปค่ะ ถ้าเรา ถ้าเราเก่งจริงอะเนาะ ถ้าเรามีฝีมือนะ เราโชว์เนาะ จริงป่ะ จริงป่ะ อืม โลกออนไลน์มันก็วิ่งเร็วนะคะ แล้วทำอะไรให้มันมีความสุขนะ ทำที่เราชอบ เรามีความสุข เราจะอยากตื่น ขึ้นมาทำเขาทุกวันอะเนาะ นะจ๊ะ อืม ต้องอย่ากลัวค่ะ อย่ากลัว อย่างแบบการที่เราจะมาแบบ ไลฟ์ขายของ เนาะ ไลฟ์ขายของ บางคนก็รู้สึกว่าไม่กล้ากลัว คิดไปก่อนแล้วว่ามันจะดีไม่ดี คิดไปก่อนแล้วคนนั้น คนนั้นทำได้ เราจะทำได้เหรอ เนี่ย คนข้างบ้านทำไม่เห็นได้เลย อะไรเงี้ย คนข้างบ้านขายดีมาก เขาขายไปแล้ว เราจะขายได้ไหม คือคนถ้ากลัวมันจะหาข้อ ข้อแม้มาตลอดให้ตัวเองปลอดภัยที่ ที่ตัวเองจะได้ไม่ต้องก้าวออกมาข้างนอกทำอะไรในสิ่งที่เรารู้สึกว่าข้างในอยากทำอ่ะ แต่มันจะหาข้อ ข้อแม้เหตุผลอย่างเงี้ยนะ นะ ไม่ให้เราทำเนาะ นะจ๊ะ ความท้าทายใหม่ๆจะช่วย จะช่วยให้เราอ่ะได้ลองใช้ความสามารถที่ซ่อนอยู่จริงป่ะ อืม อันนี้ก็เรื่องจริงเนาะ เห็นไหม ไลฟ์สดเนี่ย จริงๆแล้วเรามีความสามารถในการพูดในการ present เยอะแยะเลย ถ้าเรากล้าออกมา สมมุติว่า ตอนที่สมัยเรียนครูชอบให้พวกเราอ่ะ ออกมาพูดหน้าห้องจริงปะ ออกมาพูดหน้าห้อง เราจะได้กล้าไง เออ เวลาเรามาเจอโลกภายนอกจริงๆ ถึงวันหนึ่งเราต้อง present ละ เราต้องออกไปทำงาน ต้องเจอผู้คนหลากหลายที่เราไม่รู้จัก บางทีเราก็ต้องไป present หน้าห้องประชุม ให้เจ้านาย ให้ลูกน้อง หรือว่าให้ลูกค้าจริงไหมคะ เนี่ย การที่เราร่ำเรียนมามันก็มีส่วนหนึ่งที่ครูค่อยๆ ค่อยๆบอกเราให้เราทำเนาะ ค่อยๆเรียนรู้ไป แต่พอชีวิตเราโตขึ้นน่ะ เราก็ อยู่ใน comfort zone ของเรานาน จนเราลืมว่า เออ เราควรยังไงดีอะไอ้พวกเนี้ยมันคือเราเราก็เคยร่ำเรียนมาแล้วแหละ แต่ว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ใช้ทุกวันไงบางทีเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ชอบอะไม่ได้ชอบพูดหน้าห้องเงี้ย พอเราโตขึ้นเราก็เลย เราก็เลยรู้สึกว่าเราเรากลัวสิ่งนี้ พอเราได้ทำงานจริง ๆอะเราก็รู้สึกเราไม่ชอบเงี้ยเนาะแต่ถ้าเรารู้สึกกับมันท้าทายสนุกอะถ้าเราได้ทำครั้งแรกอะครั้งแรกมันเหมือนจะสั่นจะอะไรอะแต่ต่อไปมันจะสนุกเนาะลองทำดูเหมือนพี่ไลฟ์เนี่ยค่ะ อืมไลฟ์สดไลฟ์ TikTok เนี่ยเห็นไหมอืม ก็สนุกดี